คาโปเน่เบสในช่วงที่คาโปเน่ปรากฏตัวออกมาช่วงแรกๆบนหมู่เกาะชาบอดี้นั้นเขาดูเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นคนเลวแบบสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับจากสีหน้าท่าทางรูปร่างและชุดที่ใส่อีกทั้งมุมมองในการวิเคราะห์ตัวละครอื่นอย่างเช่นเขาจะรังเกียจบอนนี่ที่กินอาหารอย่างตะกัดตะกามในตอนแรกเนี่ยเขาก็มีค่าหัวสูงถึง138ล้านเบรีจนถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวาหรือยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดกันเลยทีเดียวแต่หลังจากนั้นผ่านมา2ปีในเหตุการณ์บนเกาะโฮเค้กก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากลุ่มหมวกฟางจะได้ความร่วมมือจากคาโปเน่ในการต่อสู้กับหนึ่งใน4จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมจนลูฟี่สามารถพาตัวของ Sanji และเพื่อนๆหนีออกจากเงื้อมือของบิ๊กมัมและเหล่าลูกๆของเธอไปได้ตรงนี้ผมว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะแบบว่าคือจริงๆแล้วหมอนี่ก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ยทั้งที่มีหน้าตาที่โหดเหี้ยมจนดูเหมือนจะเป็นตัวประกอบแบบสุดๆไปเลยไอเราก็ชอบเนื้อเรื่องแบบนี้ซะด้วยที่แบบว่าตัวร้ายมาช่วยเหลือฝั่งพระเอกเพื่อร่วมมือกันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ผ่านไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับมันดูเป็นการใช้ตัวละครได้แบบคุ้มค่าสุดๆดีก็ดูเหมือนว่าจะต้องยกเครดิตตรงนี้ให้กับตัวของอาจารย์โอดะอีกแล้วนั่นแหละครับ